สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ในสองว่าตัวนกเขาใหญ่บ้านดุงครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมเอานกเขาออกมาต่อครับ อยู่บ้านผมนะครับบ้านเกิดครับ อยู่บ้านหนองหลาดนะครับ มื้อนี้ผมเอาเจ้ากฐินออกมานะครับ นี่ครับ ใส่บ้านด้านหลังนี่ครับ ใช่ละ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับนี่ครับเจ้ากฐินครับ หมายที่ว่างามครับพี่น้องครับทงให้ทงหน้าครับ นี่ครับผม เป้าหมายผมมาตามเจ้าดิวตันนะครับ บ่าวต้นได้ยินมานกได้ยินมา5 ปีแล้วครับ ไม่ว่าแม่นหาดอก ว่าแม่น7 ปีบ่ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่บ่าวต้นเรียนอยู่ม.3ผมนะครับพี่น้อง แต่สมัยบ่าวต้นเรียนนกใหม่ๆพุ่นครับ ที่ยินดิวตันอยู่นี่เนาะครับ มาดูว่าเขาเจ้ามาใส่ไปบุครับ เป้าหมายนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง สิเป็นได้ก็รอติดตามมันนะครับสิ มื้อนี้สิได้กำคาบ่มื้อนี้ก็ หาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้มีนกเขามาร่วมเจ้ากฐินผมแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เป็นนกเสียงกลางลงนะครับมาเข้าร่วมนี่ครับแต่อยู่ ข้างบนอยู่ครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับไก่ในจักหน่อยเด้อพี่น้องครับมัน ไก่เติบเนี่ยอยู่นี่ครับผมใส่ไปนี่ นี่ครับนี่ จุกไก่อยู่เด้อครับ ตอนนี้นกยังอยู่ด้านบนอยู่เด้อครับ จุกไก่เนี่ยเด้อพี่น้อง เจ้ากฐินผมกำลังดึงเอาครับ กำลังก้มจิบปีกเอาอยู่ครับพี่น้อง รอลุ้นนี่จะเข้านะครับพี่น้อง หันว่าลงก็รอต้นไหนจะมาใส่ ด้านหลังนะครับ นกซื้อว่าหลายครับพี่น้องอยู่นี่ครับ ตีจะได้เจิดไปเจิดมาอยู่ครับ สงสัยว่ามีคนมาต่อมั่งครับพี่น้องเนี่ย แต่พัดผมย้ายบ้านไปบ่มีผู้ใด ออกมาต่อได้ครับพี่น้องแถวนี้ครับ7 ปีที่แล้วครับพี่น้อง ครับนกป่าพี่น้อง เป็นชับกบกครับ นกป่าครับ ครับพี่น้องครับบ่าวต้นขอรุ่นนกจะเข้าเด้อครับแต่บ่าวต้นสิรายงานอีกเทื่อนึงครับ ใส่เสียงแห้งบ่ได้ครับ ครับพี่น้องตอนนี้บ่าวต้นใบใหญ่ นกมาไว้ต้นเนี่ยเด้อพี่น้องครับต้นเสือกนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะต้นใหญ่ๆนี่นะครับนี่ นกเสียงกลางลงนะครับพี่น้องนกตัวนี้ครับ บ่าวต้นเลยใหญ่มากครับ หอใส่เรียบร้อยแล้วก็ย่างมา นี่นะครับพี่น้อง เมื่อกี้มันจะเข้ามาอีกบ่ครับพี่น้องมันก็ได้ ว่าผมกำลังใส่นกพอดีนกป่ากำลังมา บินมาเนาะครับมาจับต้นไม้แล้วก็ตื่นออกไปบ่รู้ว่าสิเข้าอีกบ่เด้อครับ บ่แน่อาจสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะถ้ารอเบิ่งไปครับพี่น้องครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ4 โมงแล้วครับพี่น้องครับ ยังบ่ทันมีหยังเข้ามาใกล้เลยครับ เจ้ากฐินผมก็ คันๆหยุดๆครับค้อนสองครับ มีอุปสรรคเนาะครับ เจ้าตัดหญ้าอยู่ทางข้างครับกับงัวกับควายเนาะครับ อยู่ทางข้างครับ สิมานบ่แล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวต้นอาจสิย้ายไปอีกครับพี่น้อง พอดีเมื่อกี้นี่มี FC แล้วครับพี่น้อง รู้จักบ่าวต้นเสยครับ FC เด็กน้อยแล้วครับพี่น้อง อายุประมาณจัก เรียนอยู่ประมาณป.5 ป.6 นี่แหละครับพี่น้อง ขี่รถมาทวงผมเนาะครับว่า ผู้ใดว่าซั่น แม่น น้องเขาได้ถามว่าแม่นผู้ใดได้ว่าบ่าวต้นนกเขาใหญ่บ้านดุง แล้วน้องเขาเจ้าก็ติดตามผมเหมือนกันครับพี่น้อง ผมก็หัวก็ฮู้ได้ครับว่าผมมี FC นำบ้าน <laughs> นะ จะเป็นจั่งใดก็ต้อนรับยินดีต้อนรับครับ สิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่บ่ บ่ต้องก็ FC เบิดครับพี่น้อง เอาครับรุ่นที่จะเข้าครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต้นสิพาไปย้ายเด้อครับ ไปไม้ไหมเนาะครับไม้นี่นกบ่เข้าแล้ว นกป่า ตื่นผมตั้งแต่ตอนพุ่นแล้วครับ เงียบไปเลยครับนี่บ่มีนกเข้ามาใกล้จักตัวครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไม้ไหมเนาะครับบ่อยากเว้าหลายครับ สิค่ำก่อน ไปเลยครับผมครับพี่น้อง มาต้นใหญ่มาแล้วเลยครับ นี่ครับผมใส่ไปนี่ครับนี่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับนี่ นะครับ ยังไม่ทันครับ เพิ่งใส่เสร็จครับ ผมมาใส่อยู่ ห้วยเจียมนะครับพี่น้อง คลองเศร้าบ้านผมครับ ห้วยเจียมครับ คลองหาปลาตะกี้เนาะครับตาพัดบ่าวต้น อายุประมาณจัก16 17นี่แหละครับ มาต้นมาหาปลาอยู่นี่แหละครับ ได้ยินเสียงนกไหลครับบริเวณนี้ครับ LML นี่ครับ นี่ครับ คลองเศร้าครับ ธงสภาพไม้ถือว่าใช้ได้ครับ เอาครับ ถามรถลุ่นนะพี่น้องเนาะว่าจะเป็นจังไดครับ เวลาตอนนี้ก็4:30ครับ ที่มันบอกกับถาเบิ่งครับพี่น้องจ่าจะไปหาคำครับ นกน้ำบากกันเหนียวพอสมควรครับ รอติดตามครับ มันบ่คือหรอกครับพี่น้อง เขามาอยู่ครับ นกป่า กัน เขาห่วมครับแต่บ่ปากครับ นก ตัวหนึ่งกับเขามาครับเขามาเถียงอยู่ข้าวหนึงแล้วก็หนีครับเป็นนกเสียงไงครับบินเขามาเถียง ครับเจ้าดอกกระถินผมเจ้า กระถินผมครับ บินเขามาเถียงอยู่ครับ เดี๋ยวมืออื่นครับบ่าวต้นสิเขามาแก้มือไหมเด้อพี่น้อง มือนี้ครับมืออื่นครับผมบ่าวต้นสิเขามาแก้มือไหม มีนกคู่อ่างนะครับอยู่นี่ครับ นกคู่อ่างสามควมครับพี่น้องตามที่บ่าวต้นได้ยินครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวบ่าวต้นจะเอานกตัวอื้อตัวไม่มา ลองเบิ่งมืออื่นครับอย่ามาตามนกคู่อ่างตัวนี้เนาะครับ ครับบ่าวต้นใส่ไปนี่ ครับ ครับต้นนี้เหมาะครับนี่ครับอยู่กลางทุ่งนานี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เหมาะครับมือในก็ขออภัยนะพี่น้องเด้อ โอ้ยขี้ตมพี่น้องไม่ได้ใช้เกือบบูดมากครับ มานะครับมื้อนี้เหี่ยวครับ เจ้ากฐินกะ ถือว่าเล่นอยู่ครับค้อน3ค้อน4ถือว่าใส่ได้ครับ นี่ครับ เรื่องนี้นะครับนี่ มือด้วยครับพี่น้อง ครับใส่ไปนี่แหละครับ เอาละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ว่าต้นนกเขาใหญ่บดูขอจบคลิปไปถึงหนึ่งเนาะครับ พอกันไม่มื้อหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้นน้ำด้วยครับ สำหรับวันนี้บ่าวต้นนกเขาใหญ่บดูกล่าวคำว่า สวัสดีครับ